เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดี พื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่เหลือรอบบ้านเลยด้านหน้าเป็นสนามหญ้าหน้าบ้านครับ มีพื้นที่ไว้ปลูกต้นไม้จัดสวนหย่อมกันได้เงียบสงบร่มรื่นเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ พื้นที่ถึง เก้าสิบ ตารางวาเลยนะครับ หลังนี้พื้นที่กว้างมาก ในราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง บ้านกว้างๆพร้อมอยู่ครับในราคาไม่ถึง สอง ล้านครับ หายากแล้วนะครับ ใกล้สวนสัตว์ด้วยนะครับ ใกล้เทคนิคเยื้องกับโรงแรมโกลเด้นรีสอร์ทครับ เส้นสวนสัตว์ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ภายในสวยงามครับ สะอาดนะครับ พร้อมอยู่ได้เลย สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ใกล้กับเทคนิคสุรานารีครับ สุรานารีจังหวัดนครราชสีมาแน่นอน รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ ลงจอดรถครับ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อย พร้อมอยู่ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท คุ้มค่าครับ ราคานี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ